รีวิวเครื่องเล่นเทป CD แล้วก็วิทยุนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะยี่ห้อ Sony Model CFD-151 เสียงแน่นเสียงดีมี Mega bass นะครับ มี Mega bass ปุ่ม Mega bass on off นะครับ ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเราหน้าปัดวิทยุใหญ่มากนะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะถึง 108 เมกะเฮิรตซ์นะ บางคนมองว่าถึงแค่ 92 แล้วไม่ใช่นะครับ เลยจาก 92 จะมี-1 -2 -3 channel นี่ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์บ้านเรานะครับ หน้าปัดใหญ่ดีมากนะฮะ ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรามีสายไฟตรงรุ่นหัวกลมแถมให้นะครับ ล้างถ่านสะอาดนะฮะ ตัวนี้ไม่ได้ลองถ่านให้นะ ถ่านเบอร์ดี 6 ก้อนนะครับ เลข serial ทุกอย่างยังอยู่นะครับ อันนี้เสียบโดยเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ เสียบไฟตรงบ้านเลย เพราะว่าตัวนี้จัดการให้เรียบร้อยนะ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลย มีสายไฟแถมให้ซื้อไปพร้อมใช้เลย ฝั่งนี้ก็จะมีหูฟัง volume tone นะครับ Mega bass ฟังก์ชันก็จะมีเทป AM FM CD นะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบ CD นะฮะ เลื่อนขึ้นบนสุดนะฮะ หน้าจอติดไม่มีดำนะครับ ตัวนี้เมื่อกี้ผมลองแผ่นก๊อปที่เป็นสีขาวไม่อ่านนะครับ แต่แผ่นแท้ทุกอย่างนี่อ่านหมด อ่านเร็วนะฮะ ตัวนี้ถ้าแผ่นแท้นี่อ่านเร็วมากนะครับ เป็นรุ่นที่อ่านแผ่นเร็วนะครับ ฟังก์ชัน CD กันเนี่ยฮะ กดเวลาใส่แผ่นเข้าไปกด play ได้เลยนะครับ มันจะเริ่มอ่าน track แรกได้เลยนะครับ next reverse แล้วก็ฟังก์ชันพวก replace or ตั้งโปรแกรมนะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะดูเลขถอยหลังเดินหน้านะครับ play pause stop ใช้งานได้หมดนะฮะ ระบบ CD นะครับ เดี๋ยวลอง next track ดูนะครับ จะเป็นเพลงบรรเลงนะฮะ จะค่อยๆ เสียงจะค่อยๆออกนะ ผมทดสอบอัด เครื่องนี้อัดจาก CD ลงเทป อัดจากวิทยุลงเทปได้ กด play บวก record ใช้งานหลักเดียวกันหมดนะครับ ก็คือกด record นะฮะ พอดีผมเปิดเพลงที่เป็นดนตรีหลักๆไม่ได้นะ เพราะติดลิขสิทธิ์นะ ต้องขออภัยเดี๋ยวขอเปิดเพลงบรรเลงนะ เสียงแน่นนะฮะ มี Mega bass Mega bass ตรงนี้จะมีไฟนะ เวลา off จะไม่มีไฟ on จะมีไฟปุ่มแดงๆตรงนี้นะครับ CD อ่านปกตินะ next track ได้หมดนะครับ อ่านเร็วฮะ เครื่องนี้แยกระบบซ้ายขวาแยกชัดเจนนะระบบสตูดิโอนะครับ CD คร่าวๆนะ เพราะว่าน่าจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ต่อไประบบเทปเลื่อนลงล่างสุดแล้วมาฟังที่อัดเมื่อกี้เนี่ยนะฮะที่อัดเมื่อกี้จาก CD นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราทดสอบฟังระบบเทปนะครับ เทปก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบเลยนะฮะเสียงดี
妹
โทนปรับได้ปกติหมดนะครับ
たち浜辺で歌おう。瞳閉じれば眩しい太陽、私は楽しい。あの日から初めての口。
ทดสอบคร่าวๆนะฮะเวลาผมจะจัดส่งผมจะถ่ายคลิปทดสอบ ให้ก่อนส่งอยู่แล้วนะฮะอันนี้เป็นรีวิวคร่าวๆให้นะครับสำหรับ AM เลื่อนมาที่2
ถึงคราว
อันนี้ AM
หนึ่งถึง
นะครับ
ประเภทในการใช้งานนะครับเดี๋ยวให้น้องดาวเล่าให้ฟังว่าประเภทของการใช้งานเนี่ยนะครับเขาเอา
ตัว เลขปัดใหญ่มากนะฮะสะใจเลยนะฮะ เลื่อนอันที่3จะเป็น FM เนี่ยรับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะ
ใจฉันยังลืมความรักเราไม่ไหว อยากจะขอเธอ
ยังไงนะครับสำหรับซาบีน่าคาร์เพนเตอร์แล้ว
ไม่ต้องการทบทวนคืน
อันนี้ Green Wave นะครับ 106.25 เมกะเฮิรตซ์ 106.50 เมกะเฮิรตซ์นะฮะ โอเคนะปิดเครื่องก็เลื่อนลงมาด้านเทปนะฮะจบการรีวิวครับขอบคุณครับ